สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ เปิ้ลจะพามาพบกับเจ้า TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ Z Edition คันนี้นี่เองนะคะ คันนี้บอกเลยว่าภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันเอาแบบให้ชมตัวรถกันก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดราคาเพราะราคาเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ ขายถูกที่สุดในย่านนี้แล้วนะคะอ่ะเปิดฉากมานะคะ เดี๋ยวพามาชมเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของเรานะคะ จะเป็นโครเมียมตัดกับสีดำนะคะ เป็นรูปทรงของสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ มาด้วยระบบไฟตัดหมอกได้ว่าด้านหน้าตกแต่งมาได้สวยงามมากเลยนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าเดิมโรงงานนะคะ ใช้หลอดตะเกียบบอกได้ว่า ตอนกลางคืนนี่สว่างสุดยอดแล้วก็แบบขับรถไปฝนตกนะคะ บอกได้ว่ามองทางได้ชัดแจ๋วกว่าไฟ daylight อีกนะอ่ะถัดมานะคะสำหรับคันนี้ Z Edition ของเราคือสโลแกนเขาสำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งรถเนาะแบบใส่ล้อแม็กแต่งซิ่งมาแล้วโอ้ล้อยื่นขี่เข้าด่านโดนค่าปรับ Z Edition คันนี้บอกได้เลยว่า ลืมคำว่าใบสั่งไปได้เลยนะคะอ่ะเพราะอะไรเพราะซุ้มล้อซุ้มล้อของเขานะคะ จะโป่งออกมาเนาะโป่งออกมาก็คือพอดีกันเลยกับล้อแม็กที่เราจัดทรงแต่งให้นะคะอ่ะถัดมาเดี๋ยวจะมารีวิวกันนะคะว่าคันนี้เรามีอะไรพิเศษนะคะอ่ะเริ่มต้นกันที่นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็กแต่งนะคะ เป็นแม็กเวลนะคะขอบ สิบแปด ตัวเนี้ยแม็กใหม่ยางใหม่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ จุกยางตรงนี้ก็ยังอยู่บอกแล้วว่า ยางใหม่แม็กใหม่จริง ๆนะคะ ตัวนี้ได้น็อตล้อสีแดงนะคะ แล้วก็ดิสเบรกสีแดงบอกได้เลยว่า แต่งมาจัดเต็มอ่ะถัดมา ไฟเลี้ยวของเขานะคะ ถ้าเป็นรุ่นแบบรุ่นตัวเริ่มต้นพวกตัวจงตัว เจ อะไรนะคะ กระจกเขาจะเป็นสีดำแต่ไม่ค่ะสำหรับ Z Edition คันนี้นะคะ กระจกเป็นโครเมียมนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ติดหูกระจกนะคะ ตรงนี้นะคะสติกเกอร์ Z Edition อันนี้คือ Z Edition แท้โรงงานนะคะ บอกเลยว่าสติกเกอร์แท้โรงงานสีเดิมโรงงานทั้งคันนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ คันนี้มีกันชนท้ายนะคะ แถมมาให้ด้วยตัวนี้ก็คือ ถ้ามีกันชนท้ายเราก็จะปลอดภัยไปอีกในระดับหนึ่งก็คือ เวลาถอยชนโน่นชนนี่นะ อย่างน้อยเราก็มีกันชนท้ายนะคะ ไว้แบบป้องกันรถของเรานะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมในห้องโดยสารนะคะสำหรับห้องโดยสารของเจ้า Z Edition คันนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำคุมโทนสีดำทั้งคันในรถนะคะอ่าลูกค้าถ้ามองมาฝั่งนี้จะมองเห็นเลยคุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ในรถบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ประมาณว่าเออเขาเรียกว่าทรงสปอร์ต ทรงสปอร์ตสุดๆต้องเข้าแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นรีวิวกันนะคะว่าสำหรับเจ้า Z Edition ตัวนี้มีอะไรน่าดึงดูดหรือว่าน่าสนใจนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันแบบเขาเกี่ยวเขาบอกว่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยเนาะอ่าตัวนี้นะคะจะมีแอร์แบ็กให้ สาม ลูกนะคะ หนึ่ง สอง และลูกที่ สาม จะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านเข่าของคนขับนั่นเอง อ่ะแล้วเราจะมีจุดขายอีกจุดหนึ่งนะคะอ่ะให้ดูเลขไมล์กันชัดๆ คันนี้นะคะ Revo ปี สองพันสิบเก้า วิ่งมาแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่า คันนี้อ่ะแบบสภาพมือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ รถใช้งานมาตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ ถือว่าใช้งานมาแค่ไม่ถึงปีก็แล้วกันนะ ถ้าตกมาเป็นรถเออเป็นรถมือสองที่แบบปีใหม่ขนาดนี้นะคะอ่ะถัดมาทางด้านเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงเดิมโรงงานของ TOYOTA HILUX REVO นะคะ ท่านใดที่เป็นเออเขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับของ Revo นะคะ ออปชันการใช้งานนะคะ โหมด Enter อะไรต่างๆ ก็คือตัวนี้นะคะจะมีระบบบลูทูธนะคะ เครื่องเสียงตัวนี้ Plug in ยู เอส บี อยู่ครบนะคะ อ่าระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์ manual หรือว่าปรับปรับมือของเราปรับเองนั่นเองนะคะ ถัดมาเกียร์นะคะ เป็นระบบเกียร์หก speed นะคะ บอกได้เลยว่า สุดยอดคันนี้คุ้มคุ้มคูคูถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถกระบะ รีโวปีใหม่ๆ ราคาถูกๆ ไปครอบครองนะคะอ่ะโอเค ดูห้องโดยสารกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องเครื่องกันต่อ มาค่ะ พร้อมกันหรือยังคะที่จะชมห้องเครื่องเจ้า Z Edition คันนี้นะ เปิดฉากมานะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะลูกค้า เป็นเครื่องยนต์แบบเดิมโรงงานไม่เคยผ่านการรีมง remap หรือทำเครื่องงัดแงะเปิดฟงเปิดฝา ไม่มีแน่นอนคันนี้การันตีนะคะ ใครซื้อคันนี้ไปบอกแล้วว่าเราจะมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้นะคะ สอง ปีบอกเลยว่าเต็มเต็มเลยนะ สอง ปีนะไม่แตกต่างกับที่ลูกค้าไปซื้อมือหนึ่งนะ อันนี้คือมือสองนะรับประกันให้กับ สอง ปีนะคะ และมีบริการหลังการขายให้อีกมากมายนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความเดิมของเขานะคะสำหรับคานหน้านะคะ คานหน้ายังคงสีเดิมนะคะ ปกติแล้วถ้าลูกค้าท่านใดที่ดูรถมือสองไม่เป็นนะคะอ่ะอันนี้จะพาชมนะ ตัวนี้สี เดิมของคานหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีที่ค้ำฝากระโปรงนะคะ เพราะถ้าเป็นรถที่ ทำสีมาก็แล้วกันอ่ารถที่ทำสีมาใหม่นะคะ คานจะไม่ได้สีนี้จะไม่ได้สีเดียวกันนะคะ ตัดภาพมาไล่มาเรื่อยๆนะคะ คานยังคงเรียบเหมือนของเดิมโรงงานนะคะนี่ แผ่นพงแผ่นเพจมอกอยู่ครบนะคะ ตัดภาพมาที่ ฝากระโปรงด้านบนนะคะอ่าตรงเนี้ย แผ่นคำเตือนของ โรงงานของเขาก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็เนี่ยแผงกันความร้อนบอกได้เลยว่า TOYOTA HILUX REVO คันนี้ทำมาได้ดีมากนะคะ มีทั้งฝาครอบเครื่องมีทั้งแผ่นกันความร้อนบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าขับไปจอดแล้วแบบเรายืนอยู่ข้างนอกแล้วความร้อนของรถมันจะขึ้น ตามฝากระโปรงขึ้นเต็ม อันนี้ขึ้นอยู่แต่ว่า ความร้อนมันไม่ขึ้นมากเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งคือเขามีฝาครอบเครื่องแล้วก็มีเอ่อแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะคะอันนี้คือข้อดีของเจ้า Z Edition คันนี้นะคะยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวเบื้องต้นนะบอกแล้วว่าแค่เบื้องต้นนะคะสำหรับเจ้า Z Edition คันนี้อ่ะก่อนปิดฉากกันไปเดี๋ยวย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ Z Edition คันนี้นะคะ เราขายอยู่เพียงแค่ ห้ ห้าแสนเก้าพัน บาท ย้ำนะคะ ห้าแสนเก้าพัน บาท ไม่มีหลักหมื่นนะ ห้าแสน แล้วตัดลงไป เก้าพัน บาทเลยนะคะ ลูกค้าได้รถ TOYOTA HILUX REVO Z Edition ปี สองพันสิบเก้า ไม่เพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นไปครอบครองนะคะ บอกเลยว่าเอกสารไม่ยุ่งยากใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถ รอเป็นเจ้าของรถคันสวยคันนี้อยู่ที่บ้านได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้า Z Edition คันนี้ หรือว่าจะเป็นคันอื่น ๆ ที่อยู่ในเต็นท์นะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่เปิ้ลได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด แปด หก สอง สาม หนึ่ง เบอร์นี้สามารถบันทึกชื่อหรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะก็จะขออนุญาตฝากลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือช่องทางเพจนะคะของเรานะคะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับเต็นท์เล็กๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ